สวัสดีครับ ผมวุธกีตาร์มิวสิคครับวันนี้จะมาแนะนำการจับคอร์ด F นะครับแบบไม่ต้องทาบนะครับผม คอร์ด F จับแบบทาบจับแบบนี้นะครับ แต่ว่าแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับที่ไม่อยากทาบนะครับ ก็มีน้องๆกับพี่ๆถามเข้ามานะครับ ว่าให้ฝึกให้สอนจับ คอร์ด F หน่อยนะครับ ก็นะครับใช้นิ้วชี้นะครับ หัวใจจะอยู่ตรงนิ้วชี้นะครับผมเคยฝึกจับใหม่ๆนะฮะนิ้วชี้กดลงที่เส้นที่ 1 กับเส้นที่ 2 ในช่องแรกเลยนะครับ เวลากดลงให้แนบนะฮะมันจะบอดนะฮะ ดีดลองดีดดูก่อนนะครับ นิ้วกลางนะครับลงที่เส้นที่3นะครับช่องที่2นะครับผม นิ้วนางลงที่เส้นที่ 5 ช่อง3นะครับแล้วก็นิ้วก้อยนะครับจะลงที่ เส้นที่ 4 ช่องที่3นะครับเวลาดีดลงก็เน้นดีดที่เส้นที่ 5 ลงมานะครับ จะเป็นคอร์ด F นะครับผม ถ้าดีดโดนเส้นที่ 6 ก็จะดังไม่ค่อยเพราะนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทาบแบบนี้นะฮะจะประมาณนี้นะครับนี่ครับนิ้วชี้จะหัวใจจะอยู่ตรง นี่ครับผม จับลงให้โดน 2 เส้นนะฮะกดลงแบบนี้เลยครับแนบ เน้นเอามือแบบลงแบบเอียงๆประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเรากดตรงๆแบบนี้นะครับมันจะไม่ได้นะครับต้องเอียงๆต้องให้แนบแบบนี้นะฮะนิ้วชี้นะครับอันนี้เป็นคอร์ด F สำหรับมือใหม่ที่ไม่อยากทาบนะครับผมสำหรับผมวุฒิกีตาร์มิวสิกจะมาแนะนำประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ